สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพาสต้า ปลากะพงนะคะ แล้วก็มีถั่วปากอ้านะคะ พาสต้าปลากะพงถั่วปากอ้า นี่ก็จะมีหอมสับนะคะ กับก้าน parsley สับค่ะ น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกใส่เยอะนิดนึง ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่พริกด้วยค่ะ เราใส่พริกสับลงไปด้วย คนไทยเนาะขาดพริกไม่ได้ หนึ่งลูก เนื้อปลากะพงนะคะ เนื้อปลากะพงที่หั่นไว้แล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย มันสุกแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะ เนื้อปลากะพงนะคะ สุกง่าย ไวน์ขาวนิดหน่อยนะคะ ไวน์ขาว ปล่อยให้แอลกอฮอล์ระเหยเนาะ แอลกอฮอล์ระเหยแล้วเราก็ใส่เนื้อมะเขือเทศ สามช้อน เกลือนะคะ เกลือ พริกไทย อันนี้เป็นถั่วปากอ้าที่แกะ แกะเปลือกออกแล้ว ถั่วปากอ้า คนน้ำต้มพาสต้านะคะ ขณะที่กำลังต้มพาสต้าอยู่เนาะ ก็ใส่น้ำไปด้วย ชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พอก็เติมเกลือเนาะ ใบ parsley สับ